สวัสดีค่ะ ครัวกระท้อนมาแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา กินปลาร้า ต้มหน่อไม้กันนะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ปลาร้าหน่อไม้ ตามพริกไทย ตะไคร้หอมแดงข่า ตำให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วเราลงไปผัดน้ำมัน ลงไปผัดน้ำมันเสร็จแล้วเรานำกระดูกหมู ลงไปผัด เติมกะทิ เติมน้ำตาลปี๊บไป1ช้อน น้ำปลาชูรสเล็กน้อย แล้วปล่อยให้เดือด ถ้ากะทิข้นเกินไปนี่เราก็เติมเป็นน้ำได้นะ หน้าตาออกมาน่าทานอยู่นะ ฉีกใบมะกรูดโรยหน้า ใส่ใบมะกรูดโรยหน้า ใส่พริกสดสีสันลูกโดดโรยๆ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ย คือน้ำอร่อยมาก น้ำเข้มข้นมาก ปลาร้าก็แบบไม่มีกลิ่นอ่ะ ไม่มีกลิ่น ไม่เหม็น หน่อไม้ก็อ่อนๆ กระดูกหมูก็กำลังดี ชอบน้ำมากเลย เพื่อนๆลองมาทำทานกันดูนะ วันนี้สงสัยข้าวจะหมดหม้อนะเพื่อนๆ อร่อยอ่ะ ดูดิ ดูน้ำปลาร้า น่ากินมาก สีสันจัดจ้าน ข้าวหมดหม้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวกระท้อนด้วยนะคะ ครัวกระท้อนยังมีเมนูแซ่บๆอีกเยอะ ช่วงนี้ฝนฟ้ามันกวน ฝนชอบตก จะทำคลิปทีไรฝนตั้งเขามืดมาทุกวันทุกทีเลย เพื่อนๆอาจจะชอบเป็น3ชั้น หรือจะเป็นขาหมูก็ได้นะ แต่อันเนี้ยอยากแบบแทะกระดูกอะ่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยมัน ซึมเข้าไปในกระดูกอ่ะ มันได้รสชาติอ่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ต้มปลาร้าหน่อไม้ หน่อไม้ของเราเราต้มเองนะ หน่อไม้อ่อนมาก ดูดิ โห น่าทานมากเลย เมนูแต่ละวันละวันนี้ น้ำลายแตกน้ำลายไหลเพื่อนๆ ลองทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ข้าวหมดหม้อ หน่อไม้ก็หวานมากเลยนะคะ ลองทำทานดูนะคะเพื่อนๆ แซ่บมาก ขอตัวไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝนมามืดอีกแล้ว อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครัวกระท้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงวิธีการทำให้เพื่อนๆเอาไว้ดูนะ เผื่อเพื่อนๆอยากทำ ถ้าเราใส่เครื่องเยอะเท่าไหร่ มันก็จะให้ความหอม ของน้ำปลาร้ามาก เราอย่าไปห่วงเครื่อง เราต้องใส่เครื่องเยอะๆ น้ำมันออกมาพอดีเลยอะ รสชาติแบบพอดีอะเนี่ย ชอบแบบ ฟิน ได้แทะกระดูก ได้จุกกระดูก สามชั้นมันก็จะกินง่ายเกินไป